สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Piyhapon Nunkaew อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 เลขที่ 23 วันนี้หนูจะมานำเสนอเรื่องกีฬาตะกร้อค่ะ
ประวัติและความเป็นมาของตะกร้อ ตะกร้อหรือเซปักตะกร้อเป็นการละเล่นของไทยมาแต่โบราณ สามารถอ้างอิงกีฬาชนิดนี้ได้จากภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระแก้ว ซึ่งสร้างตั้งแต่ปี ค.ศ. 1785 ซึ่งภาพศิลปะเรื่องรามเกียรติ์มีภาพการเล่นตะกร้อแสดงไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้รับรู้ เป็นภาพหนุมานกำลังเล่นเซปักตะกร้ออยู่ท่ามกลางกองทัพลิงนอกเหนือจากหลักฐานภาพจิตรกรรมดังกล่าว ในการค้นคว้าหลักฐานเกี่ยวกับแหล่งกำเนิดการเล่นกีฬาตะกร้อในอดีตนั้น ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้อย่างชัดเจนว่าตะกร้อนั้นกำเนิดจากที่ใด การเล่นตะกร้อมีวิวัฒนาการอย่างต่อเนื่องมาตามลำดับทั้งด้านรูปแบบและวัตถุดิบในการทำจากสมัยแรกเป็นผ้าหนังเสือ หว้าย จนถึงประเภทสารสังเคราะห์ พลาสติก มีหลายประเทศในแถบเอเชียที่เล่นกีฬาประเภทนี้คล้ายกัน มีหลักฐานการเล่นตะกร้อในรัฐสุลต่านมะละกา ช่วงคริสต์ศตวรรษที่ 15 โดยมีการบันทึกในพงศาวดารมลายู พม่ามีการเล่นเป็นกีฬาที่มีมายาวนานซึ่งเรียกว่า ชืนโหลน ฟิลิปปินส์นิยมเล่นกีฬาชนิดนี้กันมานานแล้ว โดยมีชื่อเรียกว่า ซิปะ ก็ประเทศจีนมีเกมกีฬาที่คล้ายตะกร้อแต่เป็นการเตะลูกหนังปักขนไก่ ซึ่งปรากฏได้ภาพเขียนและพงศาวดารจีน ประเทศเกาหลีมีเกมกีฬาลักษณะคล้ายคลึงกับของจีนแต่ใช้ดินเหนียวห่อด้วยผ้าสำลีเอาทรงไก่ฟ้าปะติแทนการใช้ลูกหนัง ปักขนไก่ กติกาการเล่นเซปักตะกร้อหรือกีฬาตะกร้อ 1. ผู้เล่นประเภทเดี่ยว มีผู้เล่นตัวจริง 3 คน สำรอง 1 คน ประเภททีม ประกอบด้วย 3 ทีม มีผู้เล่น 9 คน และผู้เล่นสำรอง 3 คน 2. ตำแหน่งของผู้เล่น มี 3 ตำแหน่งคือ หลัง หน้าซ้าย และหน้าขวา 3. การเปลี่ยนตัวผู้เล่น ในทีมเดี่ยวเปลี่ยนตัวได้ 1 คน และถ้าเหลือน้อยกว่า 3 คนถือว่าแพ้ ผู้มีชื่อในทีมเดี่ยวที่เล่นมานานแล้วจะลงเล่นในทีมเดี่ยวต่อไปไม่ได้ 4. การเสี่ยงและการอบอุ่นร่างกาย มีการเสี่ยง ผู้ชนะการเสี่ยงจะได้เลือกข้างหรือส่งลูก ทีมที่ได้ส่งลูกจะได้อบอุ่นร่างกายก่อนเป็นเวลา 2 นาที พร้อมเจ้าหน้าที่และนักกีฬาไม่เกิน 5 คน 5. ตำแหน่งของผู้เล่นระหว่างการส่งลูกเสิร์ฟ เมื่อเริ่มเล่นทั้งสองทีมพร้อมในแดนของตนเอง ผู้เล่นฝ่ายเสิร์ฟจะต้องอยู่ในวงกลมของตนเอง เมื่อเสิร์ฟแล้วจึงเคลื่อนที่ได้ ส่วนผู้เล่นฝ่ายรับจะยืนที่ใดก็ได้ 6. การเปลี่ยนส่ง ให้เปลี่ยนการส่งลูกเมื่อฝ่ายส่งลูกผิดกติกา หรือฝ่ายรับทำลูกให้ตกบนพื้นที่ของฝ่ายส่งได้ 7. การขอเวลานอก ขอได้เซตละ 1 ครั้ง ครั้งละ 1 นาที 8. การนับคะแนน การแข่งขันในแบบ 2 ใน 3 เซต ในเซตที่ 1 และเซตที่ 2 จะมีคะแนนสูงสุด 15 คะแนน ทีมใดได้ 15 คะแนนก่อนจะเป็นผู้ชนะในเซตนั้นๆ ทั้งสองเซตจะไม่มีดิว หากทั้งสองทีมได้ 13 ก่อน หรือ 14 เท่ากัน พักระหว่างเซต 2 นาที ถ้าเสมอกัน 1-1 เซต ให้ทำการแข่งขันเซตที่ 3 ด้วยไทเบรก โดยเริ่มด้วยการเสี่ยงใหม่ โดยใช้คะแนน 6 คะแนน ทีมใดได้ 6 คะแนนก่อนเป็นผู้ชนะ แต่จะต้องแพ้ชนะอย่างน้อย 2 คะแนน ถ้ายังไม่แพ้กันไม่น้อยกว่า 2 คะแนน ก็ให้ทำการแข่งขันอีก 2 คะแนน แต่ไม่เกิน 8 คะแนน เช่น 8-6 หรือ 8-7 ถือเป็นการยุติการแข่งขันระบบไทเบรก เมื่อฝ่ายใดก็ตามได้ 3 คะแนน และขอเวลานอกได้เซตละ 1 ครั้ง ครั้งละ 1 นาที สำหรับไทเบรก ขอเวลาได้ 1 ครั้ง ครั้งละ 30 วินาที ทักษะพื้นฐานการเล่นตะกร้อ ทักษะการเล่นตะกร้อประกอบด้วยทักษะพื้นฐานและการรุกที่หลากหลาย ซึ่งต้องอาศัยการฝึกฝน เช่น การใช้ข้างเท้าด้านในหรือลูกแป เพื่อเตะลูกให้แม่นยำและเป็นลูกตั้งรับ การใช้ศีรษะหรือลูกเขก สำหรับการเสิร์ฟ การรุก และการรับลูกที่อยู่สูง นอกจากนี้ยังมีทักษะการควบคุมลูกที่ต้องอาศัยการใช้หลังเท้าหรือลูกหลัง เข่าหรือลูกเข่า และไหล่ เพื่อทำให้ลูกลอยอยู่ในระดับที่เหมาะสมและทรงตัว ทักษะพื้นฐาน 1. การใช้ข้างเท้าด้านในหรือลูกแป ท่านี้เป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญ ช่วยให้การควบคุมลูกเป็นไปได้ดี โดยใช้ข้างเท้าด้านในบริเวณใต้ตาตุ่มเตะลูกให้แม่นยำ 2. การควบคุมลูกด้วยหลังเท้า เป็นการเดาะลูกเบาๆ ซ้ำๆ ด้วยหลังเท้าเพื่อบังคับลูกให้อยู่ใกล้ตัวในระดับสูงเกินเอว 3. การใช้เข่า การให้เข่าช่วยในการควบคุมลูก โดยการโยนลูกแล้วเดาะด้วยเข่าข้างถนัดอย่างต่อเนื่อง 4. การใช้ศีรษะ เป็นทักษะสำคัญในการรับลูกเสิร์ฟ การรุก การรับ การส่ง การชงลูก และการบล็อกลูก ทักษะการรุกและเกมรับ 1. การฟาดลูก เป็นทักษะที่ใช้ในการทำคะแนนโดยการฟาดลูกอย่างรวดเร็ว 2. การเหยียบลูกหน้าเน็ตใช้ในการตั้งลูกหรือชงให้เพื่อนร่วมทีม หรือใช้ในการทำคะแนน 3. การบล็อกลูก เป็นการสกัดกั้นลูกที่คู่ต่อสู้ทำมา 4. การเสิร์ฟ เป็นการส่งลูกเริ่มต้นการเล่น 5. การเตะลูกสลับหลัง การใช้เทคนิคการเตะลูกสลับหน้าและหลัง